สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการคิดของข้อสอบ O-NET ของปีการศึกษา 2550 กันนะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 รูท18 บวก 2 คูณรากที่ 3 ของลบ125 ลบ 3 คูณรากที่ 4 ของ 4 ทั้งหมดยกกำลัง 3 มีค่าเท่าใด ซึ่งเรามาเริ่มแสดงวิธีกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเรานำรูท18 มาแยกก่อนนะคะ ซึ่งรูท18 ถ้าเราแยกออกมาก็จะได้3รูท2จากนั้นเราก็จะเอา 2 คูณรากที่ 3 ของลบ115 จะได้เท่ากับ 2 คูณรากที่ 3 ของลบ5 จะได้เท่ากับ2ลบ5ซึ่งเราจะเอา 2 มาคูณกับลบ5ก็จะได้เท่ากับลบ10จากนั้นเราก็จะเอา 3 มาคูณกับรากที่ 4 ของ 4 ก็จะได้เท่ากับ 3 คูณ 4 ยกกำลัง 1 ลบ1ส่วน 4 จากนั้นก็จะได้คำตอบว่า 3 คูณ 2 ยกกำลัง 2 ยกกำลัง1ส่วน 4 จากนั้นเราก็จะเอายกกำลังมาคูณกันก็จะได้3คูณ2ยกกำลัง2คูณ1ส่วน4ก็จะได้3คูณ2ยกกำลัง1ส่วน2ซึ่งเราก็จะได้คำตอบออกมาว่า3รูท2จากนั้นเราก็จะเอาคำตอบที่เราแยกออกมาเอามาลบกันก็จะได้3รูท2ลบ10ลบ3รูท2ยกกำลัง3จากนั้นเราก็จะตัดเลขที่เหมือนกันออกก็จะเหลือลบ10ยกกำลัง3จะได้เท่ากับลบ1,000ซึ่งคำตอบนี้เราจะตอบข้อ 1 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ